ก็พี่สอก็พามาอยู่กับพ่อตอนนั้นก็เป็นเขาเรียกทีมงาน cover ก็เหมือนชุดติดตามคุ้มกันพ่อวีระเวลาพ่อจะไปไหนมาไหนก็เหมือนมีงานทำแล้วตอนนั้นก็ได้ไปทำงานกับหนุ่มหนุ่มที่ยืนบวกด้วยกันที่เรือนจำคลองเปรมอัตพลนนครอันนี้ก็เป็นเพื่อนรักที่จะคอยตีคู่กันมาด้วยกันตลอดก็มาทำงานอยู่กับพ่อวีระอยู่พักหนึ่ง
ครับผม ครับ รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ อ่าทีนี้เป็นเรื่องรอยสักมั่งเป็นรอยสักไหนฮะที่อาจารย์แบบว่าที่ได้มานะฮะแล้วแบบว่ารู้สึกว่าประทับใจหรือว่ามีความหมาย
อืมอืมอืม รอยสักเนี่ยนะเริ่มต้นตั้งแต่อายุสิบสี่ย่างสิบห้าก่อนสักกับอาจารย์ทองอันนี้ภูมิใจมากรอยสักแรกเป็นสักอักขระตลาดภูคนฝั่งธนจะรู้จักกันดีอาจารย์ทองตลาดภูแต่ถามว่าในเรือนจำรอยสักไหนมีความหมายผมมีความหมายทุกทุกรอยสักแหละเพราะว่าการจะลงเนื้อไปเนี่ยเราต้องคิดแล้วว่ามันลบไม่ได้
ครับ
แต่ถามว่ารอยสักไหนที่เราภูมิใจแล้วเราชอบแต่มันอาจจะฮานิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นรอยสักก่อนปล่อยคือผมเต็มตัวแล้วมันไม่มีที่จะสักแล้วมันเหลืออยู่ที่เดียวที่ยังไม่เต็มคือกางเกงในครับผมก็เลยให้ต้อมนนท์หรือทุกคนเขาเรียกอาจารย์ต้อมแต่ต้อมเป็นคนในบ้านผมบอกต้อมสักกางเกงในให้อาจารย์หน่อยผมใช้ในเวลาเดือนเดียวกางเกงในตัวหนึ่งไม่น้อยนะดูเหมือนน้อยนะหนึ่งเราต้องเดินเส้นก่อนสองมาลงเงาสามมาลงสีต้องรอลอกก่อนถูกไหมบางอย่างถึงจะได้สักใช้เวลาเดือนหนึ่งกับการสักกางเกงในตัวนี้ถามว่าเจ็บมากไหมเจ็บมากทรมานมากแต่ต้องเอาให้เสร็จ
ที่ไหนครับ ครับ นะฮะ นะฮะใช่ ถ้าพูดภาษาในคุกนี่คือต้องเบอร์มากๆต้องเบอร์มาก
เบอร์ เช้าลงมาเนี่ยกินข้าวเสร็จสามโมงกว่าเนี่ยเบอร์ยันบ่ายสองถามอาจารย์สักได้วันหลังถ้าไปสัมภาษณ์ต้อมนนท์เพราะต้อมนนท์เป็นคนสักให้เขาบอกโหจานจานอึดจังวะมันไม่ได้อึดหรอกกูเจ็บ
ๆครับ
แต่ว่ามันจะกลับแล้วอ่ะก็ต้องทนให้ได้อ่ะมันก็จะเจ็บมากตรงช่วงร่องขากับข้างหลัง
<laughs> ครับผม ครับ
ร่องก้นนะนะจะเจ็บมันจะแสบมากกว่าเพราะว่ามันเป็นเนื้ออ่อนแต่ก็ทนจนเสร็จและที่สำคัญรอยที่สักเนี่ยเป็นรูปการ์ตูนหมดเลย
ครับ เป็นรูปการ์ตูนหมดเลย
พอทั้งตัวมีแต่รอยโหดโหดร้ายกันเลยหน้าปีศาจหน้าคาบุกิหรือว่าจะเป็นกรหรือจะเป็นจระเข้อะไรเงี้ยแต่กางเกงในเนี่ยจะเป็นโดเรมอน
ฮะ อืม
อุลตร้าแมน คีตี้แล้วก็เป็นรูปดาวยาน ยู เอฟ โอ
อืมมาหมดเลย
ดาวเสาร์ดาวพุธอะไรเงี้ยคือมันเป็นแบบกิจกรรมของการ์ตูนน่ะก็เลย ก็เลยมันดูแปลกไปหน่อยก็เลยว่าเลยชอบอันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ต้อมด้วย
แล้วเสร็จหมดทุกอย่างนะอาจารย์ลงลงเส้นลงเงาลงสี
เสร็จครับ ลงเสร็จหมดลงเสร็จหมดครับเสร็จหมด
โอ้โหสุดยอดนะเพราะว่าอะไรไหมที่ผมบอกว่าสุดยอดยกนิ้วให้เพราะว่าผมเนี่ยเกงในผมบอกตรงผมก็สักมาแต่ยังไม่เสร็จนะแล้วมันเจ็บมาก
หนึ่งเดือน เจ็บ
มันไม่สามารถที่จะเก่งได้มัน
โคตรเจ็บ เอาง่ายๆเห็นเห็นร่องก้นใช่ไหมร่องก้นไม่ไหร่มันต้องแบะนะต้องต้องให้เบอร์แบบให้มันเป็นเงาลงไปอ่ะโอ้โหท่านี้นะต้อมเสร็จยัง
อ่ะฮะ ใช่ใช่ อ่ะฮะ
<laughs> นี่หลังนี่แปลกนะคนสักก้นนะต้องเอากระจกมองตลอดไม่งั้นมัน ไม่ไม่ไม่มันทนไม่ได้แต่ถ้าได้มองเนี่ยมึงสักไปเถอะแต่ถ้าไม่ได้มองทนไม่ได้แต่ถ้าได้มองต่อมา
เออ อ่า
โอเคโอเค ก็นะประมาณนั้น
แล้วโดยส่วนใหญ่อะจะเว้นไว้ตรงนั้นอะบางคนจะไม่ถึงตรงนั้น
และช่วงสวิงแคมอีกนะแสบมากแต่ก็ต้องเอาให้อ่ะเบอร์มาเบอร์มาแล้วมีที่ไหนอ่ะคนดีใครก็ทำกันต้องโกนในตรงเนี้ยตรงช่วงขนเพชรเราอ่ะเอาตรงๆต้องบอกว่าอาจารย์ต้องโกนสักลงไปให้มันดูสวยๆอาจารย์ก็บอกใครจะมามองอาจารย์ต้องสักต้องให้กูโกนอีกให้กูเจ็บอีกครั้งอีกก็สักก็สักมาตรงนั้นแหละ
นะฮะ อ่าฮะอ่า อ่า แต่ไม่ถึงตรงไอไอ
ถึงครับถึงครับ
อาร์ สามสิบห้านะอาจารย์
ถึงครับถึงครับถึงครับใส่ภาษาอักขระไปหน่อยนึงเพราะหลวงพี่ให้มา
ถึงเลยเหรออาจารย์ โอ้โห
เลขเจ็ดเลขเจ็ดหลวงพี่ให้ไว้ของดี
ก่อนวันที่อาจารย์ที่จะได้รับอิสรภาพมันเหมือนต้องมีความคิดไหมว่าว่าอาจารย์คือเราต้องออกไปแล้วทำอะไรอะไรยังไง
อืม
คืออาจารย์วางแผนชีวิตไว้ในวันแรกที่อาจารย์ก้าวมาแล้วจะทำดำเนินชีวิตต่อไปยังไงฮะ
บอกเลยว่าผิดหมดเลย วางแผนชีวิตไว้ว่าออกมาก็คือจะอยู่กับแม่แล้วก็จะบวชให้แม่ก่อนทำได้นะแล้วก็จะทำธุรกิจนู่นนี่นั่นแต่อาจารย์ก็เดินพลาดไปนิดนึงอาจารย์ออกมาก็เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังแบบออกมาคนเรามันติดนานมันก็ต้องติดเที่ยวนะ
ครับ
กินเที่ยวอะไรเงี้ยก็อยู่พักหนึ่งตีไปเลยประมาณเป็นปีอะหลังจากบวชให้แม่เสร็จอะก็กินเที่ยวมาตลอดเลยจนมา stop ตอนที่พี่ชายคนหนึ่งโทรมาต้องบอกก่อนว่าพี่คนนี้เป็นคนเบิกฤกษ์ให้กับอาจารย์ได้มาเดินวงการนี้แล้วทำให้อาจารย์เปลี่ยนตัวเองมาได้ขนาดนี้พี่ชายอาจารย์ชื่อสอทักษิณเป็นคนใต้คนจังหวัดนครพี่สอพาไปรู้จักพ่อบุญธรรมตอนนั้นก็ได้รู้จักกับพ่อวีระการมุสิกพงศ์ก็เป็นนักการเมืองอาจารย์ก็ได้ไปกราบเหมือนที่พี่สอได้กราบพี่สอเป็นพี่แท้ๆของอาจารย์ทุกวันนี้แทบจะกินเลือดกันได้แล้วก็พี่สอก็พามาอยู่กับพ่อตอนนั้นก็เป็นเขาเรียกทีมงาน
ครับ
cover ก็เหมือนชุดติดตามคุ้มกันพ่อวีระเวลาพ่อจะไปไหนมาไหนก็เหมือนมีงานทำแล้วตอนนั้นก็ได้ไปทำงานกับหนุ่มหนุ่มที่ยืนบวกด้วยกันที่เรือนจำคลองเปรมอรรถพลณนครอันนี้ก็เป็นเพื่อนรักที่จะคอยตีคู่กันมาด้วยกันตลอดก็มาทำงานอยู่กับพ่อวีระอยู่พักหนึ่งจะเป็นคนภาคกลางแทบจะเป็นคนเดียวด้วยซ้ำเพราะหนุ่มก็จะลงไปแรกๆช่วงหลังหนุ่มก็จะไม่ค่อยได้ลงไปเราจะขึ้นลงใต้บ่อยมากบางทีบินคนเดียวกลับคนเดียวบางทีมันว้าเหวนะแต่ก็ไปช่วยงานที่ใต้การที่เราลงไปใต้บ่อยๆมันเหมือนเป็นการซื้อใจกับคนใต้นะคนใต้เนี่ยบอกเลยนะว่าการที่จะซื้อใจกับเขาเนี่ยยากมากกว่าจะสนิทกับกำนันบูนได้กว่าจะสนิทกับกำนันชาติได้กว่าจะสนิทกับหลายๆคนที่จังหวัดนครหรือสุราษฎร์หรือพัทลุงหรือตั้งที่ไปได้รู้จักมานะแต่พอรักแล้วอ่ะเขารักเลยเขารักใจขาดเลยใครแตะผมไม่ได้เลยนะจริงๆยิ่งอาพงปากพนังด้วยนะใครก็แตะไม่ได้ถ้าเป็นคนของอามาเนี่ยใครก็แตะไม่ได้คือเขารักแล้วเขารักจริงอาจารย์ก็ได้พี่สอนเนี่ยแหละคอยชักนำมาในทางที่ดีจนวันหนึ่งอาจารย์ได้รู้จักกับเลขาพ่อชื่อพี่เอกพี่เอกคนนี้แหละที่เป็นคนพาอาจารย์ไปเรียนออโท
ครับผม ครับ อ่า ความสำเร็จอะในการที่ติดคุกในในเรือนจำนะฮะแล้วบวกกับได้ใบปริญญาตรีออกมาผมถือว่านะในในส่วนของผมในมองผมว่าน่าจะถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแต่เพราะอะไรฮะอาจารย์คิดว่าเอาใบปริญญาตรีเนี้ยมันไม่พอ
อืม
ต้องต่อปริญญาโทอีก
ต้องขอบคุณพี่เอกก่อนอันดับแรกพี่เอกเนี่ยจะพูด ให้ฟังว่านายเคมาลองเรียนดูเผื่อได้สังคมใหม่เขาเรียกว่า connection เราอยู่ในคุกเราไม่รู้จักหรอก connection คืออะไรอ่ะพอเราไม่ได้มาอยู่กับสังคมที่เขาว่าอีกระดับหนึ่งละกันเพราะว่าสังคมที่อาจารย์ไปเรียนอ่ะแบบเราไม่มีเลยนะอาจารย์ก็ได้ไปเรียนวันแรกก็ได้รู้จักน้องๆและรู้จักเพื่อนๆพี่ๆในมหาลัยมหาลัยรัตนบัณฑิตหรือ อาร์ แบค อาจารย์ก็ไปเรียนอาจารย์ก็ไม่คิดนะว่าเขาอ่ะจะรับเราได้เพราะที่อาจารย์ไปเรียนอ่ะคนแบบพวกเราเนี่ยไม่มีเลยที่อาจารย์ได้ไปรู้จักส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการตำรวจทหารแล้วก็พวกผู้พิพากษาหรือทนายที่มาเรียนนะนะธุรกิจอาจารย์ก็ไม่คิดว่าเขาจะคบกับเราแต่เราก็ไม่กล้าพูดนะว่าเราผ่านอะไรมาเจออะไรมาเราก็ไม่ค่อยพูดอ่ะก็ไปเรียนจนได้ไปรู้จักคนนึงเป็นน้องรุ่นน้องเนี่ยแหละเป็นข้าราชการตำรวจคอยเติมเต็มให้อาจารย์แต่คนนี้จะสนิทกับพี่เอกจะแนะนำกับเพื่อนๆที่เป็นข้าราชการตำรวจให้รู้จักว่าอันนี้ชื่อนาเคนะเป็นเพื่อนพี่เอกนะเป็นชุดติดตามพ่อวีระนะแล้วก็ก็มี
ครับ
connection เพิ่มขึ้น ได้รู้จักน้องๆพวกนี้จนวันหนึ่งน้องคนนี้พาเราไปซาวน่าเราไม่รู้จักหรอกซาวน่าคืออะไรติดคุกสิบกว่าปีคืออะไรวะซาวน่าเราก็ไม่เคย
คือครั้งแรกไปอ่าครั้งแรกที่ออกมาครั้งนี้คือซาวน่า
ครั้งแรกเลย อืมไปซาวน่าอันนี้เขาบอกว่าต้องแก้ผ้าไม่เอาดิ
อืม
ตำรวจทั้งนั้นเลยถอดมาเขาก็เห็นลายสักเราเนอะไหมน้องคนนี้ก็บอกว่านะไม่ต้องอายต้องไปซีเรียสผมไม่เอานะไม่เอาบอกเอาเลยนะเอานะพี่เอกก็อยู่อะไรเงี้ยก็เข้าไปซาวน่าวันนั้นก็มีตำรวจประมาณห้าหกคนอาจารย์ก็แก้ผ้าแหละนะแล้วก็ใส่กางเกงตัวเดียว
ใช่ ครับ อ่าเพราะซาวน่ามันต้องแก้ผ้าต้องอะไรอยู่แล้วนะ
อืมอืม แล้วเข้าไปซาวน่ามันก็มองเราหมดเลย
อ่าทีนี้คือลายที่เรามีเนี่ยคือเห็นแล้วจากที่เราใส่ชุดเกงขายงขายาวปิดมาตลอด
อืมอืมอืม อืมอืมอืม ทีนี้ก็เกิดการที่เปิดใจคุยกันก็บอกเขาว่าไม่คิดนะว่าน้องๆอ่ะจะให้เกียรติเราแบบนี้เอาง่ายมีเราเลอะอยู่คนเดียว
อ่าฮะ <laughs> ใช้คำว่าเลอะเลยดีกว่านะ
ก็นั่งคุยกันนู่นนี่นั่นก็เลยมีความสัมพันธ์ที่สนิทขึ้น
ครับ
เวลาคุยกับพวกเขาอ่ะโลกทัศน์เขาไม่เหมือนเราเลยเขาไม่มีพูดเรื่องพวกนี้เลยนะเขามองแต่ว่าทำงานต่อยอดได้อะไรทำธุรกิจอะไรกันมันมันคนละเรื่องกับที่เราเจอมาเลยในเรือนจำมันไม่ใช่อ่ะมันก็เลยทำให้อาจารย์แบบอยู่กับอีกโลกหนึ่งได้อาจารย์อ่ะไปเรียนทุกเสาร์อาทิตย์น้องคนนี้จะคอยดูเราตลอดแล้วผมก็ต้องขอบคุณดาบตำรวจคนนึงเป็นน้องผมนี่แหละอยู่ท่องเที่ยวที่คอยเติมเต็มให้ผมในการเรียนแล้วก็คอยประสานงานแล้วก็คอยเชื่อมความสัมพันธ์ให้กับผมในการที่ผมกลับมาเรียนรอบนี้นะครับคือดาบชาตินะครับเป็นน้องที่น่ารักมากเป็นตำรวจที่มีคุณธรรมแล้วเป็นน้องที่ไม่เคยรังเกียจเดียดฉันเลยเติมเต็มให้กับทุกๆอย่างผมอ่ะบอกเลยว่าดาบชาติเนี่ยเป็นคนที่มีคุณธรรมมาก
ครับ ในวันที่เขาเจอเรารอยสักอย่างนั้นในวันนั้นนะคือไม่มีใครถามหรือว่าเอะใจในรอยสักอาจารย์เลยเหรอหรือว่าไม่มีใครถามอาจารย์เลยว่าตรงนี้คือได้มายังไงอะไรยังไง
อืม ก็เล่าให้เขาฟังเคยทำคุกมาเคยอะไรมาก็คิดว่าเขาคงไม่คบเราแล้วแหละแต่เวลาผ่านไปสอบเทอมแรกสอบเทอมสองเทอมสามได้รู้จักกันเพิ่มมากขึ้นอันนี้เรามันก็จะมีรายกลุ่มยี่สิบกว่าคน
อ่าฮะ ครับ
มีเราคนเดียวที่เป็นแบบนี้นอกนั้นก็ข้าราชการหมดเขาก็รับเราได้ดึงเราเข้ากลุ่มเราเริ่มมีความดีใจแล้วว่าเฮ้ยเขาไม่รังเกียจเราเว้ยก็ได้รู้จักน้องๆพวกนี้อันนี้ก็ไปกินเที่ยวด้วยกันรู้จักทองหล่อก็เพราะพวกมันเนี่ยแหละ แล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็ได้รู้จักสนิทกันมากขึ้นมันก็เหมือนเขาได้รู้แล้วว่าเราพยายามพลิกตัวเองแต่เราก็ไม่ได้ทิ้งเพื่อนๆทางนี้นะ
ครับผม
ก็ยังไปมาหาสู่เหมือนที่พี่ที่รู้เนี่ย
แล้วเหมือนว่าอาจารย์ก็โล่งอกไปแล้วเหมือนว่าเขารับในตัวตนเราได้
อืม
คือไม่ต้องอึดอัดแล้ว
อืมอืมอืม
อะไรอย่างนี้ทั้งๆที่เราเหมือนเก็บไว้ในใจตลอด
อันเนี้ยน้องคนเนี้ยเริ่มชมเราว่าเออนาเคขยันนะมาเรียนทุกเสาร์อาทิตย์เลยแล้วก็
เรียกน้าเนี่ย
อืมเรียกนาเคเรียกนาเคเรียกนาเคแล้วตอนนั้นน้องคนนั้นอายุแค่สามสิบเองเป็นด็อกเตอร์ด้วยแต่กลับมาเรียนโทแต่เขามาเรียนเพื่อปรับวุฒิบางทีเกี่ยวกับยศตำแหน่งของเขา
อ๋อช่วย ครับ
น้องคนนี้คอยเติมเต็มให้ตลอดมีบางทีอะไรเราไม่เข้าใจอ่ะก็จะข้อความส่วนตัวมามีงานอะไรเกี่ยวกับสังคมของทางพวกเขาอ่ะ
อ่า
เขามาเชิญเราไปนะก็มีน้องตี้อีกคนนึงก็จะคอยนะอย่างปีใหม่สงกรานต์เนี่ยจะคอยโทรหากันตลอดนะเอาง่ายๆคบกับพวกนี้มาไม่เคยขอความช่วยเหลืออะไรเลยนะเราเนี่ยไม่เคยขอความช่วยเหลือเขาแค่เขาคบเราเราก็ดีใจแล้วคบกันไว้แบบเป็นทางดีกว่าช่วยเหลือกันดีกว่าเนี่ยมันเป็นข้อที่ภูมิใจมาก
ครับ ครับครับ ในปริญญาตรีในปริญญาโทเนี่ยเกรดเฉลี่ยของอาจารย์เนี่ยอยู่ในระดับไหนฮะ
อ๋อปริญญาตรีต้องขอขออนุญาตก่อนนะครับได้ สองจุดห้า ครับ
สองจุดห้า
อยู่ในเรือนจำครับผมไม่ได้สนใจเรื่องเกรดเฉลี่ยตอนนั้นนะแค่จบกูก็ดีใจแล้ว
นะฮะ ใช่เพราะสภาพแวดล้อมเอ่ยแล้วบวกกับว่ากระท่อนกระแท่นด้วยไหนอะโอ้โหย้ายไปนู่นย้ายไปนี่มีเรื่องมีราวอะไรด้วยได้แค่นั้นผมว่าก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
อ่าอ่า ครับครับ ครับ ครับ
อ่าแต่ทีนี้ออกมาแล้วนะการเรียนปริญญาโทของอาจารย์เนี่ย
ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่เอกก่อนนะพี่เอกจะคอยติวจะคอยบอกแนวข้อสอบ
ครับ ครับผม
แล้วก็น้องนัทก็จะคอยบอกแนวข้อสอบให้ว่านักเคต้องอ่านอะไรก่อนนะต้องมีอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะมีแบบเลคเชอร์มาให้เราเลยส่วนตัวอะไรเงี้ยก็จบได้ด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดสามศูนย์ ครับ
ปริญญาโทตอนนี้นะ
รัฐศาสตร์ครับ
รัฐศาสตร์โอ้ย
แต่ตอนเรียนตอนเด็กๆอ่ะตอนเรียนประถมนะสี่ตลอดเลยนะเกรดสี่หมดทุกวิชายกเว้นภาษาอังกฤษ
นะ เนี่ยก็คือว่านี่ถ้าอีกนิดเดียวเนี่ยอาจารย์เทียบเท่ากับเกรดนิยมเลยนะ
ไอตอนที่จบเกรดเฉลี่ยแม่งไม่สะใจเท่าวันที่อาจารย์มารับปริญญาที่กองทหารเรือตรงกรมอู่อะเพื่อนพี่น้องฝั่งธนอะไปร่วมยินดีอะอย่างตีตีหนุ่มอะ
ครับ ครับ
ซื้อไอไอดอกไม้มาให้เราอะเรามีความภูมิใจแบบโหเยี่ยรุ่นใหญ่แล้วยังให้เกียรติเราอะแล้วก็เพื่อนๆทุกแก๊งเลยดีกว่า
อืม ครับ ครับผม
มาอวยพรกับอาจารย์ที่หอประชุมวันนั้นอะ
ครับ
ทหารเรือ
ครับ
แล้วก็พ่อแม่ก็ยิ้มหน้าบานทั้งวันใส่ชุดครุยสองคู่มันดูเท่นะถ้าเป็นยาตรีจะมีผู้เดียวเขินนะก็มีความสุขอ่ะแล้วก็ถ่ายรูปกับเพื่อนๆมันเป็นอะไรที่เฮ้ยกูทำได้เว้ยอยากบอกเพื่อนว่าไม่ต้องอายใครเว้ยชุดเราเว้ยก็ยังมีเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอาจารย์ก็ได้มีการจัดกินเลี้ยงที่วอเตอร์ไซด์เรื่องของเรื่องที่จัดที่นั่นเพราะต้องเชิญผู้ใหญ่เฉกเช่นพ่อวีระแล้วก็นายปัจจุบันที่ทำงานอยู่กับเขานะแล้วก็ต้องเรียนเชิญนายแล้วก็พ่อวีระมาก็เลยต้องจัดสถานที่ที่มันเหมาะสมกับพ่อกับนายหน่อย
เออผมขอถ่ายนิดนึงพ่อวีระเขาเคยรู้ไหม
พ่อรู้ตั้งแต่สมัครเรียนเลย
อ่าฮะ
เพราะว่าพี่เอกจะบอกตลอดพี่เอกก็จะคอยสื่อความหมายให้พ่อรู้ตลอดบางทีพี่เอกเสาร์อาทิตย์เงี้ยต้องอยู่กับพ่อเงี้ยพี่เอกก็จะฝากนักเข้ดูด้วยนะอะไรเงี้ยการบงกันบ้านเซ็นชื่อให้ด้วยอะไรเงี้ยก็จะเป็นคอยแทนให้กับพี่เอกตลอดอะไรเงี้ยแต่ นายที่อยู่ด้วยกันปัจจุบันเนี่ยนายคนนี้ไม่รู้ขอโทษนะครับที่ไม่ขอเอ่ยชื่อนายนะครับ
ซึ่งอาจารย์ก็ไม่เคย
กลัวนายจะเสื่อมเสียครับ
อาจารย์ก็ไม่เคยบอกเขาเลยเหรอ
ไม่เคยบอกครับมีวันนั้นนายไปกินข้าวที่ภัตตาคารอาหารน่ะที่หนึ่งเราเป็นชุดตามเอาง่ายเราเป็นชุดเขาเรียกศัพท์พวกเราเขาเรียกว่าดูแล วี ไอ พี
ครับ
หรือบอดี้การ์ดเนี่ยแหละอาจารย์ก็ติดตามนายอยู่ได้พักหนึ่งเพราะพี่สอนเนี่ยแหละส่งเราเข้ามาดูแลก็เลยได้มีงานทำเพราะอย่างอาจารย์เนี่ยออกมาเนี่ยไปทำงานที่ไหนก็รู้อยู่เรามีชะงักติดหลังขับแก๊ปยังไม่ได้เลยให้จบเอกด้วยมีประวัติก็ยังทำงานอะไรไม่ได้เลยนะตอนนั้นเรื่องนั้นไว้ก่อนแต่นี้เรามาขอพูดถึงเรื่องที่ขอให้นายไปงานก็จังหวะนายเข้าห้องน้ำก็เลยรอโค้งเลยรอโค้งนายครับขออนุญาตครับนายถามมีอะไรแค่ผมอยากจะเรียนเชิญนายไปงานรับปริญญาผมหน่อยครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับผมครับเอ้าเคเรียนจบอะไรไปเรียนตอนไหนนายไม่รู้จริงๆคือนายก็เราไม่เคยบอกไม่เคยพูดคือเสาร์อาทิตย์อะเราก็จะไปเรียนแต่เวลาชุดตามเราตามกลางคืนอยู่แล้วบางทีเสาร์อาทิตย์จะไปสายหน่อยอาจจะตามชุดตามไปอีกทีนึงอาจจะมีตกรถบ้างนายก็บอกอ้าวแล้วเรียนจบอะไรบอกอ๋อผมจบปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์ครับนายบอกเอ้ย
ครับ ครับผม ครับ อืม
โอเคโอเคนายไป
อืม
โหแม่งเชื่อไหมแบบเก่งมากอะกิจการจะพูดกับนายอะนายไปโอ้โหแม่งมีความภูมิใจอย่างนี้เราต้องจัดงานให้สมศักดิ์ศรีละก็เลยบอกทีมงานชุดจับจัดฉากรูปแบบจัดงานอะให้มันดูโอเคอะก็มีรูปถ่ายไว้ก็ได้ขึ้นไปพูดอวยพรให้กับเราอะนะก็จะมีพ่อวีระแล้วก็นายพูดอวยพรให้เรามันเป็นอะไรที่ปลาบปลื้มแล้วเป็นปิติมากนะที่นายพูดวันนั้นอะยังจำคำพูดจนทุกวันนี้ไม่เคยลืมที่นายพูดออกมาขอบคุณนายแล้วก็ขอบคุณพ่อวีระแล้วก็ขอบคุณที่ขาดไม่ได้เลยพี่สอทักษิณไม่มีพี่สอทักษิณวันนั้นไม่มีเข้วันนี้น้องๆหรือทุกคนที่มาทำงานด้วยกันทุกวันนี้ที่มาอยู่ร่วมดวนด้วยกันก็จะมีหนุ่มหนุ่มจะอยู่ด้วยกันตลอดแล้วก็มีนายเวรนายก็คือชาคอยประสานตลอดทุกวันนี้ก็จะมีมาอยู่ด้วยกันก็จะมีนนท์มีปุณมีปอแล้วก็มีเอและอีกหลายๆคนที่มาอยู่ด้วยกันทุกวันนี้แต่ก็จะใช้ใบบุญนายอย่างบางคนไม่มีงานทำเนี่ยอาจารย์ก็จะดูแลช่องว่างว่าเอ้ยของเตยอย่างเงี้ยมันเป็นพื้นที่นายอย่างเงี้ยเราก็จะเอาเพื่อนเข้าไปฝากเข้าไปทำงานยังได้มีสวัสดิการยังได้มีประกันสังคมถูกไหมมีเงินเดือนอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีงานทำอาจารย์จะคอยเติมเต็มให้เพื่อนๆแต่บางคนก็ยังอาจจะไม่มีที่ให้ลงก็อาจจะเคว้งอยู่อาจารย์ก็พยายามจะหางานให้อยู่ตอนนี้ก็ยังมองอยู่แต่อาจารย์ก็ยังเป็นชุด cover ของนายเสมอ
แล้วตอนนี้ชีวิตอาจารย์เนี่ยตั้งเป้าหมายในการเรียนของอาจารย์เนี่ยถึงระดับไหนอาจารย์ถึงจะแบบว่าพอแล้ว
คือณตอนนี้เลยนะ
ครับผม
ณตอนนี้ผมได้เรียนนิติศาสตร์อยู่
ครับ
สมัครเรียนปอตรีใหม่เพื่อที่จะเอาใบนิติศาสตร์เนี้ยไปสอบตัวทนายมีความตั้งใจมากที่จะเอาให้จบและจะไปสอบตัวทนายณตอนนี้นะแล้วก็มองไว้ด้วยถ้ามีบุญณเวลานั้นพอมีกระตังจะเรียนด็อกเตอร์จะเอาเอกให้ได้แต่เอาไว้ก่อนเอาอันนี้ให้จบก่อนคือชีวิตมันวาดฝันได้เว้ยอยู่ที่จะทำได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ตอนนี้ขอพูดแบบนักเลงแล้วกันกูตั้งเป้าไว้กูจะเอาให้ได้แต่ขอนิติศาสตร์ก่อน
ครับ
ถ้านิติศาสตร์จบมันต้องไปสอบตัวทนายเราต้องฝึกงานอีกปีนึงกว่าจะสอบตัวทนายได้พอได้เป็นทนายแล้วเนี่ยด็อกเตอร์แม่งไม่ไกลหรอกวางหลักไว้ว่าจะเอาให้ได้แต่ตั้งใจอยู่พยายามอยู่
ได้เป็นหนึ่งเดียวในประเทศเลยด้วยซ้ำไปนะถ้าจบถึงที่อาจารย์ตั้งเป้าไว้นะถึงขนาดว่าเป็นด็อกเตอร์
คืออาจารย์อ่ะอยากทำให้น้องๆได้เห็นนะว่าอายุไม่เกี่ยวคนที่ผิดพลาดแล้วไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราจะเปลี่ยนแม่งเมื่อไหร่เราจะเริ่มกับมันเมื่อไหร่มันอยู่ที่สังคมด้วยเพื่อนพี่น้องก็เกี่ยวนะว่าเรามีโอกาสแบบไหนเรามีคนชักจูงเราอย่างไงทุกอย่างมันต้อง balance กันเข้าใจนะว่าบางคนอาจจะไม่มีโอกาสแต่ถ้าอาจารย์มีโอกาสอาจารย์ก็จะช่วยนะคนที่ขาดโอกาสเพราะอาจารย์ก็เป็นคนที่ไม่เคยมีโอกาสแบบนี้บ่อยๆอาจารย์ไม่อยากเสียโอกาส
นอกจากนี้อาจารย์ก็ยังประกอบกิจการ
อ๋อได้เปิดร้านร้านสหายที่ตลาดภูได้หุ้นกับเพื่อนก็มีพี่บางด้วยพี่บางมาหุ้นด้วยก็ทำธุรกิจร่วมกันก็เปิดเป็นร้านอาหาร
ครับ
ชิลๆที่ตลาดภูนะครับพุทธกาศสายหนึ่งใครว่างเชิญไปนั่งแวะชิมแวะกินกับข้าวได้นะครับ
เป็นนั่งชิลตีสดนะครับเอาอาหารพร้อม
ครับ ฝากไว้ด้วยว่าถ้าวันหนึ่งผมได้จบการศึกษานิติศาสตร์นี้แล้วผมสอบตัวทนายได้และถ้าผมฝึกงานได้เก่งจริงๆและผมได้เป็นทนายอย่างที่ผมตั้งใจไว้นะครับโทรมาหาผมได้เลยผมช่วยแน่นอน
อ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับอาจารย์เข้นะครับอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆในช่องและน้องๆทั่วประเทศเนี่ยที่ที่คิดอยู่หรือว่าจะทำอะไรอยู่เนี่ยฮะให้อาจารย์ฝากให้น้องๆได้ฟังเนี่ย
ก่อนอื่นต้องขอกล่าวนำก่อนว่าที่เล่าไปตั้งแต่ต้นน่ะตามมาจนตอนนี้ผมอ่ะใช้คำว่าเป็นสวะสังคมดีกว่าผมไปปล้นเขากินเนี่ยมันผิดกฎหมายไปฆ่าเขาเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายคนเขามีพ่อแม่พี่น้องเขาก็ต้องสูญเสียผมเนี่ยทำอะไรไม่ดีมาเยอะแยะมากต้องใช้คำว่าผมก็ได้รับผลของกรรมนั้นกับการที่จองจำในเรือนจำบางคนอาจจะคิดว่ายังไม่สะสมหรือเปล่าแต่ผมก็ต้องขอโทษด้วยว่าผมก็ได้ชดเชยมันไปแล้วจนผมกลับมาผมก็พยายามเปลี่ยนตัวเองอยู่อันไหนที่ไม่ดีอย่าไปจำของผมจำไปสิ่งที่ผมเปลี่ยนดีกว่าตอนนี้ผมพยายามจะพัฒนาตัวเองกับการศึกษาที่มีโอกาสที่จะได้เรียนแล้วก็โอกาสกับผู้ใหญ่ที่คอยชักนำผมผมเคยเป็นแบบนั้นแต่วันนี้ผมเปลี่ยนตัวเองได้ทำไมผมถึงกล้าพูดผมทำได้แล้วผมถึงกล้าพูดเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้เรื่องด็อกเตอร์ผมบอกผมเอาไว้ก่อนเพราะผมยังทำไม่ได้กับทนายกับนิติศาสตร์ที่ผมกำลังเรียนอยู่ผมก็ยังทำไม่ได้ผมขอไม่พูดแล้วกันแต่ตอนนี้ผมทำได้แล้วผมอยากให้ทุกคนมองโลกใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ทุกวันนี้บ้านเรามีกฎหมายเราอย่าไปดื้อกับกฎหมายเพราะเราสู้กฎหมายไม่ได้ตอนนี้ฝากถึงน้องๆเยาวชนนะครับที่ติดตามนะครับที่ดูผมนะครับอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับกับคลิปแรกๆที่ผมทำไม่ดีผมเล่าเพื่อเป็นวิทยาทานว่าที่ผ่านมาผมเจอกับอะไรมาบ้างกับจนทุกวันนี้ผมได้เปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงผมได้มีธุรกิจอะไรผมได้ทำงานอะไรมันมีไม่เยอะหรอกครับที่จะได้เป็นแบบนี้โอกาสไม่ได้มีเสมอจงรักษาโอกาสไว้พยายามทำดีพยายามศึกษาหาความรู้มองโลกในแง่บวกไว้เยอะๆเพราะเมื่อวันใดเรามองแง่ลบเมื่อไหร่ความชิบหายจะมาเมื่อนั้น
ครับ ครับ อ่า
เหมือนที่ผมเคยเป็นเหมือนที่ผมเคยโมโหเหมือนที่ผมเคยทำอะไรไม่คิดเหมือนที่ผมทำอะไรที่ตามใจตัวเองเหมือนที่ผมไม่มีความรู้ไม่มีวุฒิภาวะไม่รู้จักกฎหมายนั่นแหละความชิบหายมันจะมาตอนนี้ผมได้รู้ข้อกฎหมายแล้วผมรู้แล้วว่าระบบสังคมมันต้องเรียนรู้อะไรต้องอยู่แบบไหนผมไม่มีวันได้เข้าไปอีกแล้วครับในฐานะที่เพิ่งหัดเรียนกฎหมายนะครับผมเพิ่งเรียนกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารภาครัฐเกี่ยวกับนักโทษเรือนจำที่ออกมานะครับการบริหารภาครัฐเนี่ยผมอยากให้ทางภาครัฐเข้ามาดูแลเกี่ยวกับนักโทษที่พ้นโทษออกมาแล้วมีงานทำไหมหรือไม่มีงานทำไหมกับนักโทษบางคนที่ไปสมัครงานแล้วบางทีบางทางทางภาคเอกชนบางบริษัทหรือรัฐบาลที่ไม่รับเขาเข้าทำงานอันนี้ผมเข้าใจนะครับว่ามันมีกฎระเบียบแต่ในเมื่อคืนคนดีสู่สังคมผมอยากให้ทางภาครัฐหรือภาคเอกชนอยากให้ตรวจสอบประวัติแล้วก็อยากให้ดูการกระทำของเขาว่าออกมาในระยะเวลากี่ปีเขาได้กลับไปทำเหมือนเดิมไหม
อือฮึ
เขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไหมมีมาตรการออกมาเลยว่าต้องทำยังไงถึงจะได้ทำงานเหมือนคนอื่นเขาเหมือนทำงานในภาครัฐได้ภาคเอกชนได้โดยมีมาตรการวงเล็บเข้ามาไม่ใช่ว่าไปสมัครงานแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวติดต่อกลับไปผมเข้าใจว่าทางหน่วยงานกรมราชทัณฑ์มีการสอดส่องดูแลจากนักโทษที่ออกมาจะมีการเยียวยาการพาไปทำงานผมว่าตรงนั้นน่ะกรมราชทัณฑ์โอเคแล้วแต่มันก็เป็นแค่ส่วนย่อยและผมก็เข้าใจในบางกลุ่มนะครับที่ออกมาแล้วยังดื้อด้านทำพฤติกรรมเดิมๆแต่ผมอยากให้ภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ยเข้าใจในการให้โอกาสคนอาจจะมีมาตรการอะไรมาหรือเป็นวางโครงสร้างมาว่าเป็นกฎระเบียบว่าเฮ้ยออกมาเนี่ยต้องประพฤติตนยังไงจะได้เข้าไปอยู่ในระบบแบบนี้ได้
อ่าฮะ ต้องมีคุณสมบัติแบบไหน
อ่าถูกต้อง
ในระยะเวลาหนึ่งปีเต็มหรือสองปีเต็ม
ครับ หรือห้าปี
อ่าใน
ไม่ใช่ว่าออกมาแล้วจะต้องมาเป็นอย่างเงี้ย
อ่าครับ
เนี่ยขับแก๊ปได้ไหมขับวินเหรออะไรอ่ะขับวินเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าจะอยู่ได้นะไปทำงานอะไรอ่ะภาครัฐเข้ามาเยียวยาตรงนี้บ้าง
จบ ครับ
เข้ามาดูแลสิทธิมนุษยชน
ครับ
ที่ควรจะได้รับมากกว่านี้
อ่าสำหรับผมนะ อี พี นี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะซึ่งยกย่องให้เป็น อี พี เป็นแรงบันดาลใจนะให้กับคนที่เคยก้าวพลาดเข้าไปข้างในนะแล้วได้รับอิสรภาพใช้ชีวิตข้างนอกอีกครั้งจากเรียกตัวเองว่าสวะสังคมนะตอนนี้นะจนกลายมาเป็นมหาบัณฑิตปริญญาโทนะและขอบคุณอาจารย์เข้นะครับที่มาถ่ายทอดนะประสบการณ์นะครับแล้วก็บทเรียนต่างๆให้กับทางช่องเรานะสำหรับ อี พี นี้นะกาลครั้งหนึ่ง by อาจารย์เข้นะครับก็ต้องจบลงแค่นี้ก่อนนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ
อย่าลืมนะครับผมฝากไว้ข้อเดียวคุณเปลี่ยนตัวเองได้ด้วยตัวคุณเองไม่มีใครเปลี่ยนตัวเราได้นอกจากตัวเราเริ่มได้แล้วนะครับ
ครับผม โอ้โหนี่นะทิ้งท้ายคำคมนะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือชีวิตมันวาดฝันได้เว้ยอยู่ที่จะทำได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ตอนนี้ขอพูดแบบนักเลงแล้วกันกูตั้งเป้าไว้กูจะเอาให้ได้